Bitcoin อาจจะกำลังเกิดสิ่งที่เรียกได้ว่าการเคลื่อนไหวครั้งใหญ่ต่อจากนี้ เพราะอะไรผมถึงบอกไว้แบบนี้คลิปนี้มีคำตอบครับ สวัสดีครับผมโค้ชบอลนะครับวันนี้กลับมาเจอกันอีกครั้งแล้วนะครับซึ่งวันนี้นะครับตั้งใจมาทำคลิปเกี่ยวกับเรื่องของ Bitcoin โดยเฉพาะเลยนะครับซึ่งก่อนอื่นเลยเนี่ยก็ต้องขอขอบคุณเพื่อนๆพี่ๆทุกคนเลยนะครับที่เข้ามาเป็นกำลังใจให้กับผมนะผ่านการกดไลค์คลิปนี้ครับกดแชร์คลิปนี้ให้กับคนที่คุณแคร์หรือคนที่คุณรักนะไปจนถึงกด Subscribe รวมไปจนถึงพิมพ์คอมเมนต์เข้ามาที่ด้านใต้เพื่อเป็นกำลังใจดีๆให้กับผมด้วยเช่นเดียวกันถ้าใครที่ยังไม่ได้กด Subscribe นะครับผมแนะนำเลยครับกด Subscribe เถอะนะครับ กดเรียบร้อยแล้วใช่ไหมครับขอบคุณมากๆนะครับเดี๋ยวเราลองไปฟังรายละเอียดกันเลยแล้วกันนะว่าทำไมผมถึงบอกว่าราคาของ Bitcoin อาจจะเกิดสิ่งที่เรียกว่าการเคลื่อนไหวครั้งใหญ่ต่อจากนี้ก็เป็นไปได้เพราะอะไรกันแน่ลองไปดูกันเลยครับและนี่คือสิ่งที่เกิดขึ้นครับผมอ้างอิงจากคลิปเก่าที่ผมเคยพูดถึงนะว่าถ้าคุณสังเกตเส้นสีเหลืองเส้นนี้ครับเส้นสีเหลืองเส้นนี้เนี่ยผมทำการตีเป็นเส้น parabolic curve นะบางคนอาจจะบอกว่าเฮ้ยนี่มันคือพาราโบลาหรอหรือว่า parabolic ที่ว่าหรอจริงๆมันดูเหมือนเป็นเส้นตรงมากเลยแต่อยากให้คุณมองครับว่าจริงๆมันคือตีจากจุดต่ำสุดเนาะแล้วผมก็ลากแล้วมันก็โค้งขึ้นมานิดนึงนะครับซึ่งต้องบอกว่าความโค้งที่เกิดขึ้นครับคุณจะสังเกตดีๆนะครับมันมาชนตำแหน่งตรงนี้เนาะแล้วมันก็ดีดตัวขึ้นไปต่อเช่นเดียวกันครับตำแหน่งนี้ผมอยากให้คุณสังเกตที่ตำแหน่งบริเวณตรงนี้นะครับตรงนี้เนี่ยพอมันมาชนแล้วมันทะลุลงมาครับแล้วมันไม่สามารถดีดตัวกลับหรือว่าผ่านขึ้นไปได้สุดท้ายมันก็เลยร่วงลงมาอย่างที่คุณได้เห็นว่าราคาของ Bitcoin เลยร่วงแบบระนาวลงมาเลยเนาะจากจุดที่เคยไปก่อนหน้านี้คือประมาณ 65,000 แล้วก็ร่วงลงมาอยู่ราวๆ 28,000 เกิดขึ้นนะครับประเด็นสำคัญที่ผมให้คุณดูเส้น parabolic ที่ว่าเนี่ยเพราะว่าผมจะลองตีเส้น parabolic จาก stage ล่าสุด ลองมาดูนะครับก็คือจากตำแหน่งต่ำสุดตรงนี้นะครับผมตีขึ้นมานะครับแล้วลองสังเกตดูนะครับว่าคุณจะเห็นอะไรบ้างนะครับประเด็นสำคัญครับบางคนอาจจะบอกเฮ้ยโค้ชบอลตีตรงนี้แต่ตรงนี้มันก็ทะลุลงมานี่ใช่ครับมันทะลุลงมานะครับแต่สุดท้ายมันเกิดตำแหน่งนี้สีเขียวแท่งเทียนนี่ครับเป็น bullish engulfing มันก็เลยดีดตัวเองโค้งขึ้นไปต่อนะครับไม่พอครับตำแหน่งนี้มีการโดนตบกลับลงมาแต่สุดท้ายคุณสังเกตดีๆมันก็คืออยู่แค่แนวบริเวณเส้น parabolic curve ตรงนี้นะครับจนล่าสุดครับ stage ปัจจุบันเนี่ยล่าสุดหลายคนอาจจะรู้สึกเฮ้ยราคาของ Bitcoin ไปถึง 69,000 แล้วเนี่ยแต่ว่ามันก็แบบโดนตีร่วงลงมาแต่ผมอยากให้คุณดูนะว่าการที่มันร่วงลงมาเนี่ยมันก็ยังไม่ได้ผ่านเส้น parabolic curve ตรงนี้นะนั่นหมายความว่าในความเป็นจริงแล้วราคาของ Bitcoin ยังมีโอกาสที่จะพุ่งสูงขึ้นไป อย่างต่อเนื่องได้อีกนะครับ จากสิ่งที่เราเห็นในเส้นโค้งพาราโบลิกตรงนี้นะครับ นอกเหนือจากนี้ครับผมมีบางสิ่งบางอย่างที่อยากจะให้เป็นข้อมูลอ้างอิงกับเพื่อนๆพี่ๆทุกคน นี่ครับ นี่คือสิ่งที่เกิดขึ้นครับ เป็นทวิตเตอร์หนึ่งนะครับจาก TechDev นะครับ ซึ่งเขาได้ทำนายเอาไว้นะครับสำหรับราคาของ Bitcoin นะครับ อยากให้คุณสังเกตให้ดีนะครับเขามี mark เอาไว้นะครับ ข้อมูลนี้เนี่ยเขาทวิตเอาไว้เมื่อวันที่ 12 นะครับ วันที่ 12 พฤศจิกายน ประเด็นสำคัญคือเขาบอกเอาไว้อย่างนี้ครับว่าจุดปัจจุบันนะครับในปี 2013 เนี่ยเขาเปรียบเทียบกันนะว่าเราเทียบกับปัจจุบันก็คือตอนนี้เราอยู่ประมาณตรงนี้ ซึ่งถ้าคุณสังเกตมันจะมีค่า 1.272 1.618 2.272 เขากำลังบอกคุณครับว่าตอนนี้เนี่ยเราอยู่ที่ตำแหน่งนี้ที่เป็นตำแหน่งของเส้นฟิโบนัชชีที่ค่า 1.618 นะครับ ปี 2017 เนี่ยตำแหน่งเดียวกันที่ว่าเนี่ย you are here ตรงนี้นะครับ 1.618 เหมือนกันนะครับ ในขณะที่ปีปัจจุบันก็คือ 2021 เขากำลังบอกว่าใช่ ตอนนี้เรายังอยู่แค่เส้น 1.618 เท่านั้นเอง จากสิ่งที่เขาบอกครับ เขาบอกว่านี่คือตำแหน่ง you are here ครับ นี่คือตำแหน่ง you are here นี่คือตำแหน่ง you are here พูดง่ายๆครับ ราคาของ Bitcoin ตอนนี้เนี่ยดูเหมือนว่ามีโอกาสที่จะพุ่งสูงขึ้นไปต่อนะ ถ้าเทียบกับประวัติในอดีตนะครับ จากปี 2013 พุ่งขึ้นไปต่อนะครับ จากปี 2017 พุ่งขึ้นไปต่อ 2021 เขาก็มองว่ามีโอกาสพุ่งขึ้นไปต่อด้วย นอกเหนือจากนี้เนี่ยเขามีการทำการแบบประมาณการเอาไว้นะว่าจากจุดที่เป็นอยู่นะครับ จากราคา low ตรงนี้นะครับที่มันมีการย่อตัวลงมา ตรงนี้เขาตีเป็นราคา high นะครับพอ peak ขึ้นไปนะครับที่ 5.618 ตรงนี้ซึ่งผมเข้าใจว่ามันคือเส้นของค่าฟิโบนัชชีที่เกิดขึ้นนะครับที่ค่า 5.618 เนี่ยพอตีเส้นออกมาเนี่ยในรอบนั้นเนี่ยราคาของ Bitcoin อยู่ประมาณ 1,200 พูดง่ายดีขึ้นไปอีกเยอะเลยนะครับจากร้อยกว่าขึ้นไปถึง 1,200 โดยประมาณ ในขณะที่ตำแหน่งนี้ครับจากเดิมเนี่ยที่อยู่ประมาณ 3-4 พันนะครับแล้วก็ดีดขึ้นไป 19,000 เนาะถ้าคุณยังจดจำกันได้นะครับในขณะที่ตำแหน่งนี้ครับปัจจุบันคุณยังอยู่ที่ราวๆ 60,000 โดยประมาณ เขาเลยตีประมาณการออกมาครับว่าถ้ามันอยู่ไปถึงเส้นแนวเดียวกันที่ 5.618 จริงๆนะครับราคาของ Bitcoin รอบนี้มีโอกาสที่จะไปถึง 233,000 ซึ่งถ้าเกิดว่าใครดูคลิปก่อนหน้าของผมนะครับที่ผมพูดเกี่ยวกับเรื่องของมีเงินหมื่น สามารถเปลี่ยนกลายเป็นร้อยล้านได้ ผมมีพูดด้วยเช่นเดียวกันว่าในมุมมองของผมเนี่ยก็มีโอกาสนะครับถ้าเกิดคุณประเมินตาม Stock to Flow Model เนี่ยราคาของ Bitcoin อาจจะไปหลัก 200,000 เกิดขึ้นได้ด้วย นอกเหนือจากนี้ครับหลายคนอาจจะรู้สึกกังวลใจนะว่าเฮ้ยแล้วอย่างนี้เนี่ยมันจะเป็นอย่างที่คิดจริงหรือเปล่า แต่ผมก็ยังมีข้อมูลสนับสนุนบางสิ่งบางอย่างเนาะว่า ถ้าเกิดคุณดูดีๆนะครับ ตั้งแต่ที่ราคาของ Bitcoin ทะลุเส้นสีเหลืองตรงนี้นะครับ เส้นสีเหลืองตรงนี้คือเส้น EMA 20 นะครับ พอมันทะลุขึ้นไปเนี่ยทะลุขึ้นไปทะลุขึ้นไป คุณสังเกตดีๆนะ มันยังไม่มีโอกาสที่แบบร่วงทะลุลงมาแบบจังๆเลยนะ แท่งนี้ร่วงจริงแต่สุดท้ายมันก็โดนดีดกลับขึ้นไปนะ แท่งนี้ลงมาทดสอบทดสอบซ้ำแล้วซ้ำอีกซ้ำแล้วซ้ำอีก ตรงนี้ก็ซ้ำแล้วซ้ำอีก แต่สุดท้ายราคาปิดก็ยังไม่ร่วงเส้น EMA 20 ลงมา แปลว่าเส้นนี้ในตอนนี้เนี่ยก็ค่อนข้างมีความสำคัญเกิดขึ้นเนาะแม้คุณจะเจอราคาของ Bitcoin อาจจะแบบลงมาทดสอบแถวๆ 62,000 63,000 แต่สุดท้ายเนี่ยมันก็ยังไม่ผ่านแนวตรงนี้ และนอกเหนือจากนี้ครับจาก state ปัจจุบันที่คุณได้เห็นอยู่เนี่ยผมเคยพูดเอาไว้ชัดเจนนะว่าราคาของ Bitcoin นะครับจะมีจุดทดสอบใหญ่หลังจากที่ผ่านโซนนิ่งตรงนี้นะครับซึ่งโซนนิ่งตรงนี้อยู่ประมาณ 57,000 ไปจนถึงเท่าไหร่ 60,000 นะครับถ้ามันผ่านตรงนี้ไปได้มันจะต้องขึ้นไปทดสอบ high ก่อนหน้านี้ก็คือราว 63,000 ถึง 65,000 ซึ่งผมได้เคยบอกเอาไว้ก่อนหน้าแล้วคุณดูดีๆนะครับนี่คือเส้นแนวที่แบบชนกันถี่มากๆนะครับคือมาทดสอบกันบ่อยมากๆแล้วถ้าเกิดว่าผมตีบางสิ่งบางอย่างให้คุณได้เห็นครับมันก็บอกได้แบบเต็มปากเต็มคำครับว่าตรงนี้คือแนวโซนนิ่งที่มีความสำคัญ นะครับ พูดง่ายๆมันคือแนวปัจจุบันที่คุณกำลังเจออยู่นั่นเองนี่คือแนวที่ประมาณ 63,000 ไปจนถึงประมาณ 65,000 ค่อนข้างมีความสำคัญอย่างมากนะครับซึ่งบางคนอาจจะบอกเฮ้ยโค้ชบอลรู้ได้ไงว่า 65,000 ซึ่ง 65,000 มันทับกับแนวฟีโบนัชชีไงครับที่ 1 ตรงนี้ที่ผมเคยพูดเอาไว้ในขณะที่ peak ก่อนหน้าเนี่ยที่ราคาปิดเนี่ยมันอยู่ประมาณ 63,000 ดังนั้นไม่แปลกที่คุณจะมาเจอการทดสอบโซนตรงนี้ถี่มากๆเลยจากที่เราเคยตีเส้นโค้งตัวนี้นะครับตีเส้นโค้งตรงนี้แล้วผมก็วัดระยะ project ตรงนี้ขึ้นไปเนาะว่าเฮ้ยถ้ามันสามารถผ่านตรงนี้ขึ้นไปได้เนี่ยราคาของ Bitcoin เนี่ยก็มีโอกาสยกตัวสูงขึ้นไปถามว่าเราจะยกตัวสูงขึ้นไปเท่าไหร่ซึ่งผมเคยบอกเอาไว้นะว่าเฟสแรกเนี่ยมีโอกาสที่คุณอาจจะได้เห็นราคาของ Bitcoin นะวิ่งอยู่แถวๆประมาณ 75,000 ถึง 76,000 และนอกเหนือจากนี้ผมอยากให้คุณดูเพิ่มเติมอีกครับนี่คือจากเส้นกราฟ4ชั่วโมงครับคุณก็จะเห็นชัดเจนอย่างที่ผมบอกว่านี่คือโซนที่แบบมันมีการทดสอบกันจริงๆนะคุณสังเกตนะเนี่ยชนตรงนี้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 ตรงนี้ก็ทดสอบทะลุขึ้นไปได้สุดท้ายโดนตบกลับลงมาก็มาชนอยู่บริเวณตรงโซนนิ่งตรงนี้ซึ่งมันก็บอกได้ชัดเจนครับว่าตรงนี้เป็นโซนที่มีความสำคัญพอสมควรอย่างหนึ่งที่บอกได้ครับ volume เริ่มทยอยมาแล้วนะครับนั่นหมายความว่ามีโอกาสสูงอย่างที่ผมได้พูดนะราคาของ Bitcoin อาจจะพุ่งสูงขึ้นไปก็เป็นไปได้นะครับก็ต้องมาติดตามกันให้ดีนะครับแต่สิ่งหนึ่งที่ผมอยากให้คุณเห็นครับถ้าผมตีเส้น parabolic curve ตรงนี้นะครับขึ้นมานะครับเส้น parabolic curve ตรงนี้ขึ้นมาคุณจะได้เห็นบางสิ่งบางอย่างครับว่านี่ครับจากแนวตรงนี้ครับสุดท้ายเนี่ยมันดีดตัวขึ้นไปชนแนวต้านของเส้น parabolic curve แล้วมันก็ย่อลงมานะครับมาทดสอบแถวๆกลางเส้นตรงนี้แล้วก็ดีดขึ้นไปนะครับที่แนวต้านนะครับร่วงลงมาที่แนวรับครับดีดขึ้นไปครับเจอแนวต้านแล้วก็โดนทุบลงมานะครับพอร่วงลงมาเสร็จเนี่ยมันพยายามดันตัวเองขึ้นไปนะครับแต่สุดท้ายก็โดนตบกลับลงมานี่คือสิ่งที่เกิดขึ้นครับสังเกตดีๆครับตอนนี้มันกำลังดีดตัวเองขึ้นไปหลังจากที่มันชนแนวรับนะครับดีดขึ้นไปซึ่งถ้าดีดขึ้นไปมันก็ชัดเจนอย่างหนึ่งครับว่าถ้ามันไปจนถึงเส้นแนวต้านนะครับแปลว่าราคาของ Bitcoin รอบนี้ขั้นต่ำก็น่าจะมีสักประมาณ 71,000 หรือ 72,000 สิ่งที่สำคัญคุณสังเกตดีๆนะครับที่ผมบอกว่ามันอาจจะเกิด big move ด้วยเช่นเดียวกันนะเพราะว่าคุณดูดีๆครับแท่งเทียนแท่งนี้กับ volume ครับ volume มันดูแนวโน้มเริ่มมาแล้วนะครับ ในขณะที่แท่งเทียนแท่งนี้ตัดทะลุโซนนิ่งขึ้นไปนะครับ ก็ต้องมาดูนะว่าแท่งตรงนี้เนี่ยมันจะผ่านไปได้หรือเปล่าตอนช่วง 11 โมงของวันนี้นะครับ ซึ่งตอนนี้ผมถ่ายทำคลิปในวันที่ 15 พฤศจิกายนนะครับ ตรงนี้ก็ต้องมาลุ้นกันนิดนึงนะครับ แต่ถ้ามันไปได้เนี่ยก็มีโอกาสไปได้อีกไกลเลยพอสมควรนะครับ ก็จะสร้าง high ใหม่เกิดขึ้นได้ด้วย เช่นเดียวกันนะครับ และนอกเหนือจากนี้ครับผมอยากให้คุณดูกราฟ 1 ชั่วโมงเพิ่มเติมนะครับสำหรับกราฟ 1 ชั่วโมงครับผมอยากให้คุณสังเกตบางสิ่งบางอย่างให้ดีนะครับ นี่คือสิ่งที่ผมมองเห็นในปัจจุบันนะครับ ว่าถ้าคุณสังเกตตำแหน่งบริเวณนี้นะครับตำแหน่งบริเวณนี้เนี่ยผมถือว่ามันมีการชนกันอยู่พอสมควรเลยนะเหมือนเป็นโซนย่อยครับ ตรงนี้เป็นเหมือนโซนย่อยผมขออนุญาตใช้เส้นสีเหลืองแล้วกันนะเป็นเส้นสีเหลืองเป็นโซนย่อยที่แบบมีการชนกันซ้ำแล้วซ้ำอีกซ้ำแล้วซ้ำอีก แล้วประเด็นคือบางคนอาจจะงงทำไมโค้ชบอลถึงพูดตรงนี้ก็ผมอยากให้คุณดูเส้นตรงโซนตรงนี้ด้วยเช่นเดียวกัน น่าจะพอมองเห็นเนาะตรงนี้ก็เหมือนกันครับ ตรงนี้ก็เป็นโซนย่อยนะ คุณสังเกตดีๆนะ เวลาที่มันเข้าสู่โซนย่อยตรงนี้ครับ โซนนะครับ ดีดขึ้นมาเจอโซน ดีดขึ้นมาเจอโซน เมื่อไหร่ก็ตามที่ทะลุโซนครับ ราคาของ Bitcoin มีโอกาสไปแนวต้านเกิดขึ้นเลยนะครับ ตอนนี้นั่นหมายความว่าผมก็มองภาพเดียวกันครับ ตอนนี้มันทะลุโซนนิ่งครับในขณะที่volume ของกราฟ 1 ชั่วโมงก็มาด้วย นั่นเลยมีโอกาสสูงมากที่ผมบอกว่าอาจจะเกิดการ big move เกิดขึ้นสำหรับ Bitcoin ทำให้ราคาพุ่งขึ้นไปราวๆ 70,000 เกิดขึ้นได้ด้วย เช่นเดียวกันนะครับ ก็ต้องมาลุ้นกันต่อไป บางคนบอกจริงหรือเปล่าโค้ชบอลก็อยากให้มาดูต่อตรงนี้ด้วยเช่นเดียวกันนะครับ ว่าสังเกตนะ พอชนโซนตรงนี้แล้วทะลุไปได้มันก็ขึ้นไปที่แนวต้านเนี่ยหรอกไหมพอร่วงลงมาก็ลงมาเจอแนวรับ พอทะลุขึ้นไปมีโอกาสไปแนวต้าน แล้วก็ร่วงลงมาแนวรับ เห็นไหมครับโซนนิ่งที่มีความสำคัญอย่างมากนะครับ ในขณะที่ตอนนี้มันทะลุขึ้นไปแล้ว ผมเลยมองภาพว่ามีโอกาสที่จะเกิดพุ่งขึ้นไปถึงแนวต้านเกิดขึ้นได้ด้วยเช่นเดียวกัน ก็ต้องมาลุ้นกันนะครับว่ามันจะสามารถทะลุตรงนี้กลับขึ้นไปได้จริงหรือเปล่านะครับ ก็มาสรุปคลิปนี้กันสักนิดนึงครับว่าจากสิ่งที่ผมแชร์และแบ่งปันนะครับไม่ว่าการที่ผมจะตีเส้น parabolic curve นะครับหรือว่าดูแนวรับแนวต้านดูโซนนิ่งต่างๆที่เกิดขึ้นนะครับมันบ่งบอกได้เช่นเดียวกันนะว่ามีปัจจัยบวกที่จะทำให้ราคาของ Bitcoin นะครับเกิดการเคลื่อนไหวครั้งใหญ่เกิดขึ้นได้ด้วยเช่นเดียวกัน ซึ่งก็มีโอกาสที่จะพุ่งต่อไปได้นะครับสำหรับใครที่คุณยังไม่ได้ซื้อ Bitcoin ก็ต้องบอกก่อนนะว่าจังหวะนี้อาจจะไม่ใช่จังหวะที่เหมาะสมในการซื้อก็เป็นไปได้ แต่ถ้าคุณคิดว่าคุณอยากจะถือเกมที่มันยาวมากขึ้น มันก็อยู่ที่การตัดสินใจของคุณนะครับ เพราะวันนี้ครับไม่มีใครหวังดีกับเงินของคุณเท่ากับตัวคุณเองอย่างแน่นอน และสำหรับใครก็ตามนะครับ ถ้าเกิดว่าคุณดูคลิปคลิปนี้แล้วชื่นชอบคลิปคลิปนี้นะฝากเป็นกำลังใจให้กับผมสักนิดนึงครับ ผ่านการกดไลค์คลิปคลิปนี้ครับ กดแชร์คลิปคลิปนี้ให้กับคนที่คุณแคร์หรือคนที่คุณรักนะครับ กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจดีๆให้กับผมได้ด้วย เช่นเดียวกัน หรือพิมพ์คอมเมนต์เข้ามาที่ด้านใต้ได้ด้วยนะครับผม และตอนนี้ครับปัจจุบันนะผมทำกลุ่มกลุ่มหนึ่งใน Facebook กลุ่มปิดที่ชื่อว่า Zero to Freedom นะครับซึ่งกลุ่มกลุ่มนี้ความตั้งใจของผมนะครับผมตั้งใจที่จะแชร์และแบ่งปันเส้นทางแนวทางวิธีคิดต่างๆ ในเรื่องของการเงิน การลงทุนไลฟ์สไตล์ไปจนถึงการจัดการชีวิตของผมที่ผ่านมาว่าจากเดิมที่ผมเคยติดลบมาก่อนเนี่ยผมสามารถเปลี่ยนแปลงตัวเองให้กลายเป็นคนที่มีอิสรภาพทางการเงินไปได้ยังไง โดยผมตั้งใจจะไลฟ์ในทุกๆวันพฤหัสนะครับช่วงเวลาตั้งแต่ 6 โมงถึง 2 ทุ่มโดยประมาณ ถ้าใครที่คุณคิดว่าคุณสนใจนะครับ คุณสามารถสมัครได้โดยเพียงแค่บริจาคเงิน 300 บาท เท่านั้นนะครับ โดยการบริจาค 300 บาทนี้ผมตั้งใจจะนำเงินไปทำบุญนะครับในทุกๆ 2 สัปดาห์โดยประมาณ ซึ่งปกติผมทำของผมอยู่แล้ว แต่ก็จะถือซะว่าคุณก็ได้มีโอกาสร่วมทำบุญกับผมได้ด้วย เช่นเดียวกันนะครับ ใครที่สนใจนะครับสามารถทักเข้ามาได้ที่ช่องทาง Line แอดนะครับที่ผมแปะเอาไว้ที่ด้านใต้ได้ด้วยเช่นเดียวกัน โดยพิมพ์เข้าไปที่ช่องทาง Line แอดนะครับว่า ZTF นะครับ ใครที่สนใจทักเข้าไปได้เลยนะครับ และอย่าลืมครับ ลองเอาสิ่งที่ผมแชร์และแบ่งปันนี้ครับ ลองเอาไปทำดูครับ เพื่อตัวคุณเองครับ เพื่อครอบครัวคุณและเพื่อคนที่คุณรักนะครับ สุดท้ายและท้ายที่สุดเลยนะครับ ว่าเชื่อมั่นในสัญชาตญาณของคุณครับ และจงทำในสิ่งที่คุณคิดว่ามันใช่ครับ ที่เหลือไม่ต้องคิดแล้วครับ ลุยแม่งให้เต็มที่เลย ผมโค้ชบอลวันนี้ขอบคุณทุกคนมากๆเลยนะที่เข้ามาชมคลิปคลิปนี้กันจนจบ แล้วไว้เจอกันคลิปคลิปหน้าครับบ๊ายบายครับผม